สวัสดีครับผมหนึ่งครับผมก็เป็น co-founder แล้วก็เป็นดีไซเนอร์ครับของแบรนด์ เคเอช เอดิชั่น ครับผมแบรนด์ เคเอช เอดิชั่น นะครับของเราก็จะเป็นแนวคิดหลักเลยคือการแปลงร่างครับโดยสิ่งที่เราทำอยู่ก็คือเราจะแปลงร่างวัสดุจาก waste กลายเป็น wear แปลงร่างจาก original กลายเป็น new culture แล้วก็แปลงร่างจากคนให้กลายเป็นคนบ้าครับเริ่มทำโปรเจกต์ที่เป็นการทอแทรกวัสดุครับผ่านภูมิปัญญาพื้นบ้านของไทยครับสำหรับตัวเส้นใยที่เราทำครับผมเราใช้เส้นใยธรรมชาติครับเข้ามาทอผสมผสานกับเส้นใยที่มันเกิดขึ้นจากกระบวนการอุตสาหกรรมแฟชั่นต่างๆไม่ว่าจะเป็นกระบวนการผลิตหรือว่ากระบวนการทำที่มันเหลือไว้อะครับทำให้มันเกิดเป็นเส้นใยใหม่อะครับแล้วก็ค่อยมาทอครับผมสิ่งตอนนี้ทำอยู่ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย อันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งที่เหมือนเราพยายามเหมือนแทรกเทคนิคเข้าไปหรือว่าแทรกเส้นใยเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบเส้นใยที่สิ่งทอแทรกวัสดุ เข้าไปให้มาอันนี้ก็จะเป็นแบบปัดโทษกับเสื้อพวกนี้ครับโดยตัวนี้มันเราเหมือนพยายามผสมผสานเทคนิคไทยเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นแบบ การย้อมการทอ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนการสานเข้าไปผสมด้วยให้มันดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับอันนี้ที่ทำก็จะเป็นหมวกที่เราพยายามเหมือนเราอยากให้ของเราครับมันนอกจากจะมีเรื่องราวแล้วอยากให้มันมีฟังก์ชันของการใช้งานไปด้วยอย่างเนี้ยครับแล้วก็พยายามทำให้หมวกกับกระเป๋ามันอยู่ในรูปแบบเดียวกันเพื่อให้มันสามารถใช้ได้สองอย่างหรือสองสิ่งไปพร้อมกันได้ครับ จริงๆแล้วส่วนหลักๆเลยที่เราอยากเข้าร่วมโครงการนะครับพวกเราเองไม่ได้หยุดนิ่งในการที่จะเรียนรู้หรือว่าที่การทำอะครับแต่เราอยากที่จะหาความรู้ใหม่ๆหรือได้ปฏิบัติใหม่ๆอะครับเหมือนหาความเป็นไปได้ใหม่อะครับเข้ามาประยุกต์ใช้ของตัวแบรนด์เองหรือว่าตัวโปรเจกต์เองมันได้มากขึ้นกว่าเดิมอะครับรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ดีมากเลยที่เปิดประสบการณ์แล้วก็ให้กับพื้นที่กับนักออกแบบใหม่ๆ Edition เองเราอยากจะนำเสนอ ในมุมมองใหม่ที่ยังเป็นความเป็นแบบวัฒนธรรมดั้งเดิมเทคนิคดั้งเดิมภูมิปัญญาดั้งเดิมเราอยากสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนที่เกิดขึ้นภายในชุมชนนะครับเกิดจากการกระจายรายได้เองเกิดการที่แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ระหว่างคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่เองความดั้งเดิมเนี่ยครับมันยังสามารถพัฒนาต่อไปได้ขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่เราทำมันน่าจะเป็น drop culture หนึ่งที่มันสามารถสะท้อนถึงอุตสาหกรรมแฟชั่นเองครับที่มันเกิด waste เป็นระดับ2ของโลกเลยก็ได้มั้งครับแล้วมันน่าจะเป็น culture ตัวหนึ่งที่ทำให้คนสะท้อนเห็นว่าไอ้ขยะครับมันก็สามารถเพิ่มมูลค่าได้ผ่านความเป็นครีเอทีฟแล้วก็เป็นเทคนิคแบบไทยๆที่เราพยายามจะนำเสนอออกไปได้ครับคนที่เห็นในตัว Product หรือว่าตัวสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอออกไปอะครับมันน่าจะเกิดแรงกระตุ้นแต่ถ้ามันเกิดขึ้นมาเรื่อยๆผมคิดว่าเนี่ยครับมันจะคือ Impact มากยิ่งขึ้นมันจะทำให้ชุมชนสังคมโลกน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะครับ